สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดค่าเกรด A นะครับ วันนี้เอารถราคาถูกผ่อนสบายใช้งานยาวๆ มานำเสนออีกหนึ่งคันครับ เป็น Toyota Corolla Altis นะครับ โมเดล สองพันสิบสอง นะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด E Airbag สอง ใบนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น E นะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ปี หนึ่งสอง นะสวยๆครับ คันนี้ออปชันด้านหน้านะครับนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้โฉมนี้นะครับ ถือว่าเป็นโฉมเป็นเจนที่ขายดีนะเป็นเจนที่ขายดีมากๆนะครับ แล้วก็อายุอานามนะครับนะอายุอานามก็พอสมควรแต่ดูรถยังทันสมัยอยู่นะครับ ด้วยรูปแบบการออกแบบไฟหน้านะครับ ที่เป็นแนวทรงเรียวนะเรียวๆเฉียวๆคมๆแบบนี้นะครับ ก็ทำให้รถเนี้ยดูไม่ตกรุ่นนะครับ ดูมีมิติดูความโฉบเฉี่ยวสวยงามไม่ดูไม่เก่านะครับ ยังยังดูทันสมัยอยู่นะคันนี้พิเศษเลยนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะ ก็ต้องเรียนว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดหรือตรงๆก็คือยังไม่ได้เก็บรายละเอียดยังไม่ได้เก็บงานนะครับนะแม็กเดิมนะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นนะครับดิสเบรกแล้วทั้ง สี่ ล้อพ่วงด้วยระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะก็เป็นระบบความปลอดภัยขั้นสูงสำหรับ Toyota ปี สองพันสิบสอง นะครับ ออปชั่นไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะคันนี้ก็มีทั้งฟิล์มนะครับ มีฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะกันสาดข้างก็มีมาครบนะเหลือเพียงล้างสีขัดสีนะครับ ให้ดูดีดูสวยงามมากขึ้นนะมีออปชันด้านหลังเป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้ สอง ตำแหน่งนะครับ ฝาคาดฝาท้ายเป็นโครเมียมนะลักษณะของไฟท้ายก็โฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับ เป็น หนึ่งจุดแปด อี Corolla Altis รุ่นนี้ก็เป็นเจนที่ถือว่าขายดีนะครับ ขายดีมากๆเลยเจนนี้นะครับ เพราะว่าดู ดูมันเปลี่ยนแปลงเยอะจากเจนก่อน เพราะเจนก่อนอาจจะเป็นหน้าตาไฟคล้ายๆไฟกลมนะครับ หน้าทู่ๆหน่อยนะครับ พอมาเป็นเจนนี้ ดูเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนลุคไปเยอะ ดูทันสมัยขึ้นเยอะ นะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ รหัส หนึ่ง แซด อาร์ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ประหยัดด้วยตัว หนึ่งจุดแปด นี่ประหยัดไม่ได้แตกต่างจากตัว หนึ่งจุดหก นะครับ ถ้าวิ่งทางไกลตัว หนึ่งจุดแปด นี่แทบจะประหยัดกว่า นะครับ ประหยัดกว่าตัว หนึ่งจุดหก ด้วยซ้ำ และตัว หนึ่งจุดแปด อี ด้วยตัวนี้ก็ ด้วยเป็นราคามือสองเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ คันนี้เปิดเพียงแค่ สองแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้เต็มอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าลูกค้า ที่สนใจในเรื่องของเงินสดนะ อันนี้ก็ต้อง บวกแวตเข้าไปนะครับ แต่คนที่จัดไฟแนนซ์ก็ต้องไปเสียในเรื่องของดอกเบี้ยและแวตรวมอยู่ในดอกเบี้ยแล้วนะครับ ถ้าซื้อสดอันนี้บวกแวตนะครับ ก็ต้องเรียนลูกค้าตามตรงนะครับ เพราะรถประมูลมานะครับ แต่สภาพสวยจริงๆครับ คันนี้ขนาดยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะ นะครับ สภาพยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ยังไม่ได้เก็บงานก็ ต้องเรียนกันตามตรงว่า ยังเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ อันนี้เป็นกุญแจเขานะครับนะคันนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนกระจกมานะครับ กระจกทุกบานมีโลโก้โตโยต้านะครับ อันนี้กระจกทุกบานมีโลโก้ของโตโยต้านะนะครับ สวยๆมีฟิล์มติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับดูในส่วนของภายในกัน กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับ กุญแจเดิมๆเลยอันนี้นะ นะครับ กุญแจแบบนี้ ภายในนี่ก็ สวยงามอยู่นะครับ เบาะหุ้มหนังลายรูนะครับ สภาพก็สวยๆนะครับ เหลือเพียงแค่ขัดล้างทำความสะอาด อันนี้ก็ สวยงามแล้วนะ เกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับ นะพวงมาลัยก็ตามสไตล์นะครับ จับกระชับมือ ไม่เล็กไม่ใหญ่ นะ ออปชันอื่นๆก็เป็นในเรื่องของ สวิตช์ปรับพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับนะเบาะปรับด้วยมือปรับสูงต่ำได้นะครับ เบาะ นั่งดีนั่งสบายนะครับ เป็นเบาะหนังแล้วกระจกไฟฟ้าสีบานฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับ ก็ ออปชั่นมาตรฐานนะสำหรับรถปี สองพันสิบสอง ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ออปชั่นประมาณนี้ นะให้ดูเบาะภายในกันก่อนนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาด อันนี้ต้องขัดให้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บให้ขัดให้นะครับ อันนี้ไม่ต้องห่วง แต่ให้ดูในเรื่องของความ ดูดีนะครับ ความดูดีความสะอาดสะอ้านนะครับ ก่อนที่จะนำไปปรับสภาพ ก่อนที่จะนำไปคลีนไปทำความสะอาดฉีดยาพ่นฆ่าเชื้อให้ต่างๆนะ อันนี้ก็ให้อัปเดตให้ดูกันก่อนนะครับนะเดี๋ยวมาดูในส่วนของโครงสร้างหลักๆกันนะครับ ได้เป็นฝา กระโปรงหน้านะครับ นะแล้วก็ ฝาท้าย นะให้ดูกัน แต่ว่ารถที่ได้นำเข้ามาไม่มีเรื่องของชนนะครับ คันนี้สวยๆนะ นะครับ ราคาก็ถือว่าน่าจับจ้องนะครับ น่าจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ราคาก็ถือว่าน่าจับจองเป็นเจ้าของมาก สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ไม่ถือว่าแพง นะครับ เข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะ นะครับ สีขาวก็มีหมองบ้างนะครับเดี๋ยวขัดให้นะครับอันนี้เรียนตามตรงนะครับให้ดูในเรื่องของความเดิมก่อนนะครับโครงสร้างเดิมๆนะ เนี่ยมาดูมีถาดรองกันเปื้อนให้ด้วยนะครับใหม่ๆเลยตัวเนี้ย เนี่ยนะครับมาดูในส่วนของโครงสร้างเห็นไหม อันนี้คือความเดิมๆเลยนะครับ นะความเดิมๆยางอะไหล่มีมาครบเครื่องไม้เครื่องมือครบนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้ากันนะครับ นะพวก เห็นไหมประตูต่างๆ สีต่างๆนะครับซอกในเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่ลงเม็ดอาร์คไม่ เคยมีการทำสีนะครับ ประวัติดีคันนี้เป็นรถที่ถือว่าน่าใช้คันหนึ่งด้วยราคาย่อมเยาด้วย ก็เป็นรถที่ ยังถือว่าไม่เก่ามากนะครับเจนนี้นะ อ่าเปิดให้ดูนะครับอันนี้คือฝากระโปรงเดิมเลยนะครับสัญลักษณ์ของ รถที่ติดมากับ ฝากระโปรงที่ติดมากับรถนะครับ นะน็อตไม่เคยขยับนะครับนะน็อตไม่เคยขยับเลย นะครับน็อตยึดฝากระโปรงต่างนะ เห็นไหมด้านข้างด้านอะไรธรรมดานะครับของรถใช้งานนะปี สองพันสิบสอง อายุนามก็ แปดปีเก้าปีนะครับ สีก็จากขาวๆก็จะมีเหลืองบ้างนิดหน่อยนะครับอันนี้พวกนี้ขัดได้ทำความสะอาดได้นะครับ ประเด็นดักประเด็นหลักๆก็คือไม่ชนนะครับไม่ชน นะของลงของเหลวเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องพวกนี้นะครับ ดูแลให้ใหม่หมดเช็คระบบใหม่ก่อนนะครับก่อนส่งมอบให้ลูกค้า นะครับแนะนำกันเข้ามาดูนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถไว้ใช้งานในราคาที่ประหยัดเหมาะกับยุคกับสมัยนะครับคันนี้ถ้า เรทผ่อนก็อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับเรทผ่อนก็อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ นะซื้อสดรวมนู่นนี่นั่นแวดแล้วก็อยู่ประมาณ สามแสน ได้นะครับคันนี้นะไม่น่าจะไม่เกินหลักสามนะครับ นะเข้ามาดูเข้ามาต่อรองกันได้นะครับ นะวันนี้ตั้งราคาที่ สองแสนแปดหมื่น บาทหน้าป้ายนะครับ มีคันเดียวเข้ามาสวยๆถ้าหากใครสนใจ นะติดต่อกันเข้ามาโดยตรงเลยรีบด่วนนะครับคันสวยๆแบบนี้หายากนะครับ นะวันนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ